สวัสดีครับ
ค่ะนี่ก็จะเป็นผู้นำค่ะเชิญด้านใน เชิญเลยครับ สัก5 นาทีนะคะ
ครับ
สวัสดีที่นี่เนี่ยเป็นบ้านอิวเมียนนะครับ
เป็นบ้าน
อิวเมียนพี่น้องอิวเมียนครับซึ่งก็เวลาพี่น้องวันนี้ก็ถือเป็นอิวเมียนเป็นตัวแทนของพี่ได้นะครับ
ส่วนระหว่างให้พรครับ
รับพรไปได้ใช่ไหม
ใช่ครับ เชิญครับ
ทางท่านก็ขอให้ท่านทั้งหลายที่ได้มาเยี่ยม แล้วก็ขอให้มีความสุขกับหน้าที่การงาน แล้วก็อยากให้ท่านเป็นนายกรัฐมนตรีนานๆ อยู่กับพี่น้องกลุ่มชนเผ่าชาติพันธุ์ไปนานๆ แล้วก็ขอให้ท่านเดินทางกลับไปอย่าง ปลอดภัยและสวัสดิภาพนะครับ
ผู้นำก็บอกว่าขอเชิญท่านนายกรัฐมนตรีนะฮะถือเพื่อเป็นเกียรติให้กับ
ขอให้แขก
สิริมงคลให้กับ
ชา
ชาวบ้าน
กาแฟนะครับ คือเป็นวัฒนธรรมของอิวเมียนนะครับ ถ้าแขกทั้งหลายถ้าเข้ามา ในครอบครัวนะฮะก็จะมีน้ำชานะฮะ
ภาษา PM 2.5 หมายถึงว่าไม่ให้มี PM 2.5 ในพื้นที่ ทีนี้ส่วนอันนี้เนี่ยเป็น กาแฟห่อหมูเนาะก็เป็นวัฒนธรรมความเชื่อของพี่น้องอิวเมียน ว่าผู้หลักผู้ใหญ่มาเนี่ยต้องต้อนรับด้วย ของที่ดีที่สุด แล้วก็ส่วนชุมชน ได้ทำให้ท่านได้ทานนะครับคณะแล้วก็เป็นน้ำผึ้งที่อยู่ในป่า นะครับ แล้วก็เผือกมันพวกนี้ก็ปลูกในไร่ที่เป็นวิถีเกษตรของพี่น้องชนเผ่าที่นี่ครับ แล้วก็แตงกวานี่เป็นแตงกวาลูกยักษ์นะครับใหญ่ๆเลยนะครับ ที่อยู่ปลูกในไร่ครับ
ขอบคุณท่านสำหรับคำอวยพรว่า ให้เดินทาง รู้สึกเป็นเกียรติจริงๆครับนะครับขอบคุณมากครับ
ต้องขอบคุณท่านสสโฮมครับที่ได้ นำเรียนท่านมา ที่นี่แล้วเป็นสิริมงคลแก่พวกจะมีชุดหนึ่งชุดสุภาพสตรีเชิญเลยครับ
เชิญเลยครับ
เชิญ
ต่อไปเลยครับ
สตรี
เลย
อายิ้มค่ะ
ยิ้มสวยๆครับทุกคน
2 ขวบครึ่ง ว่าไอ้ตัวอย่างนี้ตัวอย่างเอง
เป็นวิถีชีวิต
คณะท่านนายกรัฐมนตรีและคณะครับของพี่น้องชาติพันธุ์ครับ นอกจากนั้นเนี่ยครับความหลากหลายทางอาหารแล้วเนี่ยครับก็จะเป็นแหล่งสร้างรายได้นะครับ ให้กับชุมชนด้วยครับ ที่ปลูกเนี่ยครับเราก็จะมีวันเริ่มต้นของฤดูการเพาะปลูกครับ
ก็มีสองส่วนส่วนที่เป็นสีแดงเนี่ยเราห้ามเด็ดขาดเลยก็คืออนุรักษ์เต็มที่ ครับแต่ว่ามีจุดสี
อนุญาต ใช้ภาษาไทยเลยนะแม่นะค่ะกับเรียนท่านนายกรัฐมนตรีค่ะท่านเศรษฐาทวีสินค่ะรวมถึงท่านคุณหมอพรหมินทร์เลิศสุริยเดชนะคะแล้วก็ค่ะมีพ่อกำนันมาด้วยนะคะรวมถึง ท่าน พ่อหลวงนะคะท่านนายกณัฐกรผู้เป็นสจทางแม่ฟ้าหลวงค่ะแล้วก็มีท่านนายกชัยยนต์ศรีสมุทรนะคะของทางแม่สายค่ะอันนี้เป็นพื้นที่ของชาติพันธุ์ค่อนข้างเยอะนะคะทางนายกรัฐมนตรีค่ะว่าปัญหาของพี่น้องชาติพันธุ์ของพวกเรามีค่อนข้างเยอะแม่ฟ้าหลวงกับแม่ค่อนข้างมีปัญหาเลย10 20 30 ปีบางที่6
ทุกท่านนะครับก็ผม นายธรณีบัญชา ก็เป็นตัวแทนของชาติพันธุ์อำเภอแม่ฟ้าหลวง มันเหมือนกับถูกจำกัดสิทธิ์ในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นการรักษาพยาบาลหรือว่าสวัสดิการอะไรที่รัฐบาลนะครับได้
อีกครั้งนะครับรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งแล้วก็คงไม่ใช่ครั้งสุดท้ายที่มา ก็หวังว่าในระยะเวลาสมควรให้ทาง ข้าราชการทุกท่านทุกหน่วยงานเนี่ยทำงานไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาเยือนกันอีกดูความก้าวหน้าแล้วก็หวังว่าจะเห็นได้รอยยิ้มแล้วรับการต้อนรับที่เป็นที่ประทับใจเหมือนที่เคยมาขอบคุณครับ สว ซึ่งพวกเราทราบดีอยู่แล้วว่าท่านเองท่านได้มุ่งมั่นในการที่จะผลักดันชาติพันธุ์
ปรบมือเสียงดังๆให้ท่านนายกหน่อยครับ